สะเทือนอาเซียน ไทยเจอแท็กติกอินโดรถบัสเจาะไม่เข้า อินโดชนะไทย 1-0 คอมเมนต์อาเซียนเดือดแค่ไหน ก่อนจะไปชมถ้าชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ มาพูดคุยวิเคราะห์หลังเกม ว่าทำไมทีมชาติไทยถึงได้แพ้ ก่อนเริ่มเกมในส่วนของแฟนบอลอินโดก็ซื้อบัตรหมดเกลี้ยง ซึ่งมันก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้นักเตะไทยเรา มีอาการตื่นเต้นได้ โดยภาพรวมจากครึ่งแรกของทีมชาติอินโดนีเซีย ก็มีเกมรุกที่ดุดัน ในส่วนของเกมรับอินโดก็มีวินัยดีทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง โดยอินโดจะเล่นรับแล้วโต้กลับก็คือการ transition ปล่อยให้ไทยครองบอลแล้ว รอดักตัดซึ่งเราเองก็บุกเขาไม่ได้ด้วย โดยอินโดก็ได้ใจเพราะเราเจาะเขาไม่ได้ แล้วก็มีแฟนบอลคอยส่งเสียงเชียร์อีกด้วย โดยการได้ประตูของอินโดได้จากนาทีที่ 18 ซึ่งได้จากลูกเตะมุม ซึ่งเขาก็ถนัดอยู่แล้วว่าในเรื่องของลูกทุ่มไกลลูกเตะมุม โดยการได้ประตูเขาก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาจากการเตะมุมเหมือนไม่ดีแต่มันลอยต่ำ โดยลูกบอลก็ไปอยู่ที่ผู้เล่นอินโดเลยทำให้เราโดนยิงออกขึ้นนำไปได้1-0 และในส่วนของทีมชาติไทยเราครึ่งแรกก็ครองบอลได้ดีเท้าสู่เท้า แต่วิธีการเข้าทำเจาะอินโดไม่ได้ ไม่หลากหลายพอที่ทำให้อินโดเสียท่าให้เราได้ ซึ่งการขึ้นเกมรุกส่วนมากก็ขึ้นที่ธนกฤษแล้วก็การส่งให้วิงแบ็กแล้วครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งในกรอบก็มี แค่คันรันไรอันกับธนาวุฒิซึ่งจำนวนผู้เล่นเราน้อยกว่าเขา ส่วนจังหวะที่เรายิงได้ส่วนมากก็มาจากบอลแถว2โดยจุดอ่อนก็แสดงให้เห็นให้ชัดขึ้นในนัดอินโดโดยการเชื่อมเกมของกองหน้ากับกองกลางเล่นไม่เชื่อมกันเท่าไหร่ ส่วนเกมรับทีมชาติไทยการดวล1ต่อ1ก็มีเสีย ในส่วนของครึ่งหลังฝั่งของอินโดก็ยังเล่นรับแบบรถบัสเหมือนเดิม ซึ่งเราก็ยังเจาะเขายาก ซึ่งการบุกกอทีมชาติไทยมันก็ยังมีโอกาสอยู่บ้างแต่เราอาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีโดยอาจจะมีการยิงแถว2เกินไป ซึ่งบางครั้งอาจจะต่อบอลเข้าทำเขาต่อก็ได้โดยครึ่งหลังเราก็ยังเล่นยาก ก็เพราะว่ากองหน้าในกรอบมี2ฝั่งอินโดมี3คน ซึ่งมันก็ยังเล่นยากเหมือนครึ่งแรก แล้วครึ่งหลังเราก็ยังต่อบอลกันแบบกองหลังเชื่อมกับกองกลางแล้ว ก็เชื่อมกับปีกแต่สุดท้ายก็ส่งคืนหลังเหมือนเดิม ไม่สามารถต่อบอลแดนกลางสู่หน้าได้เท่าไรแต่ก็มีบ้างในช่วงท้ายๆครึ่งหลังจังหวะครอสวันทู โดยข้อเสียคือเราไม่กล้าที่จะเล่นเสี่ยงกล้าที่จะเลี้ยงบอลเจาะเกมรับอินโด ซึ่งเขามารอรับแล้วโต้อยู่แล้ว และข้อเสียของเราอีกก็คือการ create เกมรุกแทบไม่เห็นเลย ซึ่งส่วนมากการสร้างสรรค์เกมก็มาจากธนกฤษซึ่งเขาก็อ่านได้ง่าย เพราะมีแค่คนเดียวที่คอย create เกมรุก ซึ่งนักเตะแต่ละคนก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี แต่รายการ AFF นี้เหมือนแทบไม่เห็นเลย ซึ่งสุดท้ายก็จบเกมไปที่1-0อินโดเอาชนะไปได้ แต่รายการนี้ยังไม่ใช่ที่สิ้นสุด ยังมีรายการชิงแชมป์เอเชียที่เราเป็นเจ้าภาพ รายการนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของจริงในทีมชาติไทย U20 นี้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลว่าคิดเห็นอย่างไรหลังไทยแพ้อินโด คอมเมนต์แรกกล่าวว่าบลูล็อกเขาบอลคืนหลังเวคอมเมนต์ต่อมาแพ้แน่ดีแล้วจะได้มีการเปลี่ยนแปลงคอมเมนต์ต่อมาความดุดันน้อยไปหน่อยความคิดเห็นต่อมาดีครับไม่มีเพื่อนไปอรับลูกหรือส่งหน้าไม่ได้ก็ส่งหลังดีครับ play safe ดี safe ไปเรื่อยๆไม่ต้องลุยความคิดเห็นต่อมาบอลเขาตั้งรับเต็มตัวแต่บอลไทยไม่ออกข้างเลยเจาะไม่เข้าก็บ้าเจาะอยู่แต่ตรงกลางปีกขวาครึ่งหลังนี่แทบไม่ได้บอล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารูปเกมวันนี้โค้ชรับไปเต็มๆครับเด็กสอ งงบอลไปไปมามาโค้ชแก้เกมไม่ได้เลยสู้ต่อไปนะความคิดเห็นต่อมาเล่นแบบนี้ก็ได้ผลแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วครับเป็นชุดที่ไม่มีอะไรเด่นไม่มีอะไรให้จดจำเลยมาได้เพราะดวงล้วนๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าต้องชมว่าเด็กชุดนี้นิ่งมากนิ่งเกินอายุนิ่งทั้ง90นาทีเลยโค้ชก็โคตรนิ่ง นิ่งเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าเก็บตัว2ปีแล้วได้แค่นี้ก็กลับไปทำแบบเดิมก็ได้ดูแล้วไม่ต่างกันเลยไอ้แบบเดิมยังเข้าใจว่าซ้อมกันน้อยเลยไม่ค่อยหลากหลายแต่นี่อยู่กันมากี่ปีแต่วิธีการเล่นเกมรับเกมรุกคือศูนย์บอลตามจะหมดเวลายังไม่พยายามยิงคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเสียดายโค้ชยูกิริชาติครับคอมเมนต์ต่อมาอินโดเขากลายมาเป็นเจ้าอาเซียนแล้วเห็นเล่นดีเกือบทุกชุดเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้น่าผิดหวังมาก พอได้ครองบอลก็เคาะกันเอื่อยๆจนกองหลังอินโดยืนเต็มแผง2ชั้นเราก็ค่อยๆทำบอลตายไปเอง ซึ่งถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังให้ของผมด้วยครับ Go to 1,000 sub ครับ